วันนี้ก็จะถอด ตัวเรือนลิ้นเร่งของ ซี แซด ไอ นะครับ หรือเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ เวอร์ชัน เวอร์ชันสามนะครับ ออกมาล้างดูนะครับ เพราะว่า มันเดินเบาเหมือนมีสะดุดบ้างอะไรบ้าง เดินเบาไม่เรียบบางทีก็ขี่ไปมันก็ดับ หลังจากที่เปลี่ยนหัวฉีดแล้ว รีเซ็ตตำแหน่งเรือนลิ้นเร่งใหม่หมดแล้ว เหลือแต่ตัวนี้ยังไม่ได้ถอดมาล้างนะครับ ดูสภาพ ก็สกปรกดีนะครับ เดี๋ยวจะลองแกะมาดูเนาะ แล้วก็ให้ทุกท่านดูอีกที ว่าขนาดไหนความสกปรกมัน หลังจากถอดน็อตยึดตัว ตัวนี้นะครับ ตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้ออกมา สามตัว ก็จะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ตัวจุด ที พี จุดอะไรของมัน คำนวณหลายหลายๆจุดของมัน แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เอาออกก็คือตัวนี้ ตัวนี้จะออกยากหน่อยนะครับ ต้องใช้ พอหมุนออกมาเกือบสุดแล้วต้องเอาคีมล็อก คีมล็อกจับแล้วก็ดึงออก ไม่รู้ว่ามันมันอาจจะติดช่วงโอลิงตัวนี้ หรือว่าอาจจะมีคราบสกปรกอะไร ติดอยู่ แล้วก็จะมีสปริงหนึ่งตัว ดูด้านหน้าเหมือนคล้ายๆตัวตั้งรอบของคาบูนี่แหละครับ รูอยู่ตรง ตรงนี้ เนาะ แล้วเดี๋ยวผมก็จะเอานี้ฉีดเข้าไปเลย ตัวน้ำยาล้างนี่แหละ ฉีดเข้าไปให้ดูคร่าวๆก่อนนะกันครับ ตัวนี้ ตัวนี้อาจจะไม่ฉีดแล้วฉีดก็ได้ มันแห้งไวอยู่ตัวนี้ อ่านั่นนี่ เน้นๆก็คือรูนี้ รูนี้ครับ รูนี้เนี่ย นี่ ก็ปากเข้าออกสองจุด เนี่ยเดี๋ยวมันก็ดีดออกเลยนะ กระป๋องสี่สิบบาทห้าสิบบาทตัวเนี้ย ใช้งานได้ดีไม่ต้องมาเปลืองเบนซินแห้งไวด้วย ฉีดไปเลยครับไม่ต้องเสียดายมัน จะได้สะอาดเห็นไหมมันกระโดดออกมาเลย ตรงนี้ให้มันแช่ไว้ก็แช่ไว้สัก สักนาที ตัวนี้เดี๋ยวผมจะฉีดเข้าอีก ที่เหลือก็ลองประกอบดูนะครับ แล้วก็ลองเซตตำแหน่งลิ้นเร่งใหม่ดู ว่าดีขึ้นไหม หากไม่ดีก็ คงตัวนี้ต้องอาจจะต้องลาโลกแล้วล่ะครับ อายุมันเยอะแล้ว ก็เอามาฝากกันแค่นี้นะครับ หากถูกใจช่วยกดติดตามกันหน่อยนะครับ สวัสดีครับ